ไปไอซ์แลนด์ทำกับข้าวเอง <laughs> ยายไลฟ์สามสิบนาทีนะคะวินัย ยังอยู่หรือเปล่าเนาะ กุญแจวินัยหายอีกแล้ว หายไปไหนเนาะอือฮะ ยายทานข้าวยายไม่ได้ ยายกินกันล้างมือเดี๋ยววันหลังค่อย ใส่กุญแจด้วยวินัย หลุดหลุด กุญแจหลุดหลุดหายหาย <laughs> ไล่มั่งไม่ไล่มั่งเพื่อนเข้ามากุญแจไม่มีแล้ว ว่าจะไล่ธรรมดาก็ไม่ทันเพราะว่า ดาวมายายเดินออกกำลังกายไป แล้วยายก็ ไปซื้อกับข้าว พอตาตื่นขึ้นมาตาก็ อ่าต้อง เปิดโทรทัศน์เปิดอะไรเนี่ยมันไลฟ์ไม่ได้ ยายก็ไม่รู้จะไปไลฟ์ตรงไหนอ่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อยู่ในห้องก็เปิดแอร์ ออกไปข้างนอกก็ร้อนเอ๊ยยาวยังไงเนาะ เดี๋ยวยายขออนุญาตล้างมือไป ปิดแอร์ก่อน โอ้จิราสวัสดีจ้า พอดีหนาว เออ รู้สึกหนาวก็เลย ปิดแอร์ ใส่ปิดแจให้วินัยก่อน วินัยไปแจหายบ่อยจัง อือฮึ ใส่ไปแจให้แล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณยายจิราเจ็ดสามหนึ่งสวัสดีคุณยายขอบคุณมากมากค่ะ ให้หัวใจกดก่อนมาขอบคุณมากนะคะ วันนี้ทานข้าวรู้สึกก่อยๆอยู่ <laughs> ต้องทานยาอีกนะยาย พักผ่อนก็พักผ่อนเพียงพออยู่นะ นอน เดินไป ข้างนอกเนาะ แล้วก็ไปนวดกลับมา กลับมาก็เพลียเพลียแล้วก็นอน เรียนนวดวันเว้นวันจ้ะ จิราจ้ะ แล้วก็นวดวันเว้นวันวินัยไปไหนเนาะวินัยให้ไปแจไปแล้วอยู่ไหนจ๊ะ คอมเมนต์มาหายายอีกหน่อยหนึ่งที่ยังอยู่ไหม ยาย